สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Motor Channel ทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า นะครับ
ครับผมต้องบอกว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่หลาย ๆ คนรอคอยอยู่นะฮะจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับกับงาน
อ่ะฮะ อ๋อ
Motor Expo ครั้งที่ สามสิบแปด
ใช่แล้วครับพี่ใหญ่
บอกครั้งที่แล้วทำไมไม่ครบล่ะ
เออนะครับบางคนอยากดู เอส ยู วี มีไหมพี่ใหญ่
เออ ครับมีครับผม
โอ้โหอยากดูรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มีไหมฮะ
มีครับผม
หรือว่ารถแบบรถสปอร์ตแบบว่าซุปเปอร์คาร์มีไหมพี่
มีครับผม
โอ้โห มีทุกหลากหลายเลยทีเดียว
มีครับผมอ๋อครับผม
ยังครับผม <laughs> เรียกว่าเอาให้อย่างนี้ดีกว่า
เออ
นะครับมีทุก segment ที่คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะต้องการจะชมนะ แต่ทางที่ดีเนี่ยนะครับ
ครับ อา
ผมว่าอย่าเสียเวลาดีกว่า
อา ครับผม
น่าจะรอกันอยู่แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดตามชมในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับเพราะว่ามีรถ เอ่อ เปิดตัวใหม่ๆหลายรุ่นทีเลยทีเดียวนะครับ ที่รอคุณผู้ชมอยู่นะครับ
ฮะอ่ะถ้าเป็นงั้นนะครับ
อา
ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่บูธของ เอ็ม จี แล้วครับผม นอกจากรถสีสวยๆนะครับ เอ็ม จี ไฟว์ แบบนี้แล้วนะครับ ยังมีตัวไหนที่น่าสนใจอีกนะครับ หรือว่ามีโปรโมชั่นหรือว่าไฮไลท์อะไรเด็ดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
เอ็ม จี เราออกแบบภายใต้ อี วี Pioneer ก็คือเราพยายามจะตอกย้ำถึงความเป็นผู้บุกเบิกของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยสำหรับ เอ็ม จี นะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวรถต้นแบบ Emotion ไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ปีนี้เรานำ เอ็ม จี Cyberster เป็นรถไฟฟ้าต้นแบบ แต่รถรุ่นนี้เนี่ยเราจะนำมาเป็นรถ เรียกว่า Production Car ซึ่งจะเปิดตัวสำหรับในประเทศไทยเนี่ยน่าจะอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เรามีจองเนี่ยสองสิทธิ์ด้วยกันก็คือ Silver ห้าพัน บาท แล้วก็ Gold หนึ่งหมื่น บาท สำหรับเงินจองเหล่านี้นะครับ ก็จะมีมูลค่าเป็น สิบ เท่าเมื่อเป็นส่วนลดสำหรับตอนเปิดตัวรถยนต์รุ่นนี้ในประเทศไทยแล้วสำหรับระยะเวลาในการจองนะครับ เราจะเปิดจองตั้งแต่ในงาน Motor Expo ปีนี้จนถึงเมษายนปีหน้า ก็สำหรับคนที่จองช่วงระยะเวลางาน Motor Expo นี้นะครับ เราก็จะมีให้มาชมรถรุ่นนี้แบบ Exclusive บนเวทีด้วยครับ คนที่สนใจนะครับ มาจองสิทธิ์นะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นครับ สำหรับเรื่องของการโปรโมชั่นในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ สำหรับตัว เอช เอส แล้วก็ แซด เอส รวมถึงรถอีกบางรุ่นนะครับ ก็คือขับฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ผ่อนดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ก็มาคุยกับพนักงานของเราได้เลยครับที่บูธ Motor Expo นี้ เอ็ม จี นะครับเราก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับมาสัมผัสแบรนด์รถยนต์ เอ็ม จี มารู้จักแล้วก็มาเรียกว่าทดลองขับนะครับแล้วก็อยากให้เห็นถึงเรียกว่า เอ็ม จี เราเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างไร เพราะว่าเราไม่ได้แค่แนะนำรถยนต์ไฟฟ้า แต่เราวางรากฐานเรื่องของ อี วี Ecosystem เรื่องของการตั้งสถานีจุดชาร์จแบบเร็วทั่วประเทศนะครับ ปัจจุบันก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งแล้ว ก็เรียกว่าทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ก็จะเจอจุดชาร์จของเรา หนึ่ง จุด ลูกค้าของเราก็สามารถจะเดินทางได้ทั่วประเทศโดยไร้กังวลนะครับ ก็อยากให้มาสัมผัสแบรนด์ เอ็ม จี ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับ
โอ้โฮ ดูคึกคักเลยทีเดียวครับ
เป็นไง คนเยอะมากจริงฮะคุณผู้ชมครับผมยังพอมีเวลาไหมพี่ใหญ่ถ้าเกิดคนอยากต้องการจะจับจองรถในภายในงานเนี่ย
เออ ก็ยังมีเวลาอยู่ครับผม
ครับผมพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะฮะใครที่อยากได้รถรุ่นไหนนะฮะแล้วต้องการจะเป็นเจ้าของเนี่ยพร้อมข้อเสนอพิเศษต่างๆที่เราเนี่ยได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันไปแล้วว่ามีอะไรกันบ้างเนี่ยก็มาได้เลยในงานนี้นะครับ
อืม อืม ครับ นอกจากคุณผู้ชมนะครับ อยากจะเห็นตัวเป็น ๆ ตัวจริงของเขา ก็สามารถมาในงานกันได้นะ
ฮะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าแบบว่าดูในรายการของเราก็น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะนะครับผม
ครับ อ่าใช่แล้วนะครับหรือว่าจองออนไลน์ได้ค่ายรถหลายๆค่ายเนี่ยนะก็สามารถจองออนไลน์ได้ด้วย
อืม ครับ
นะครับเอาวันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้วนะครับพร้อมกับรายการ
ครับ
Motor Channel นะครับอยู่ช่องห้ากดเลขห้านะครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ